ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่ปรับปรุงพัฒนา จากแผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมดอยู่ตลอดเวลา ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเราอดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรที่ได้จากธรรมทุกธรรม ให้เกิด เป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรงความเป็นปกติ ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นพื้นที่ ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครอบคลุมพื้นที่ของธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน ได้สำเร็จสมบูรณ์ตลอด เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นบารมีทั้ง10ทัศ ในแต่ละบารมี มี3ลักษณะ รวมบารมีทั้ง10ทัศที่มี3ลักษณะ รวมเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในแต่ละหน่วยของ ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่รวมทั้ง30บารมี30ทัศ อยู่ใน แต่ละหน่วยของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับปิดบังหลอกลวงเล่ห์เหลี่ยมไม่ให้รู้ว่า แต่ละหน่วยของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นบารมีทั้ง30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในแต่ละหน่วยของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งปรับปรุงมาจาก ธรรมทุกธรรม ที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็นกิเลส ใหม่ๆ ซึ่งหมายถึงธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นลักษณะ ของทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมี อธิษฐานบารมีเมตตาบารมี อุเบกขาบารมี ที่เป็นลักษณะ พื้นฐาน10ลักษณะ ในแต่ลักษณะพื้นฐาน10ลักษณะ มี3ลักษณะ ของ แต่ละความหมายของบารมี แต่ละหน่วยของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็น ลักษณะ ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรที่มี30ลักษณะ ของบารมี เป็นความหมายของแต่ละหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อดทน เป็นลักษณะ ของ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นลักษณะ ทั้ง30ลักษณะของบารมี เป็นลักษณะ ของอดทน ในแต่ละลักษณะของ เป็นบารมีทั้ง30ลักษณะ อยู่ในแต่ละลักษณะของบารมี ที่เกิดขึ้นปรับปรุงพัฒนาตามการเรียนรู้ จาก ธรรมทุกธรรม ที่เบียดเบียนเปลี่ยนไปมาอยู่ตลอด ปรับปรุง เกิดเป็นการ เกิดขึ้นใหม่ๆของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีศูนย์รวม ของต้นแบบการปรับปรุงพัฒนา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล ให้ทุกส่วนของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นพื้นที่ ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ขยาย ขอบเขตขนาด เข้าสู่พื้นที่ของธรรมทุกธรรม ของทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธาตุทุกธาตุ ของทุกนิพพาน ดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทุกธรรมเกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ดึงดูดบอกเกิด ให้ธาตุ เป็นท่อทานเป็นสื่อนำ เป็นเส้นทางเป็นสถานที่ ของบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ขยาย ขนาดขอบเขต ครอบคลุม ทุกธรรม ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านเป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ถูกสร้างขึ้น เป็นอันดับแรก ที่เป็นลักษณะมหาบุรุษ อยู่ในแต่ละจักรวาล ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ของพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ขึ้นเป็นอันดับแรก สร้างขึ้นให้อยู่ในแต่ละจักรวาล เกิดเป็นลักษณะมหาบุรุษ สร้างที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ไว้ในแต่ละจักรวาล เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทุกธรรม จากทุกนิพพาน เพื่อให้ ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมทุกธรรมเกิดเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เพื่อให้ ธาตุทุกธาตุ เกิดเป็น ธาตุ ที่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ ธาตุทุกธาตุที่ประกอบ เป็นท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ พึ่งพาอาศัยตัวเองพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ให้ รับ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรกับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน อยู่กันเป็นปกติสุข ไม่ถูก กิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรา ปรับปรุง ชีวิตเป็นยังอยู่ ให้ละเอียดผ่องใส ด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้อดทน พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใส ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ชีวิตเป็นยังอยู่มักน้อยสันโดษ อยู่อย่างปกติทานศีลสมาธิ ไม่ถูกกิเลสหลอกลวง ให้เป็นทาสรับใช้กิเลส ไม่ให้กิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่เป็นโครงสร้างกทมขอ ที่บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ที่บังคับให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ยุติ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ตั้งเป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างที่สุดแห่งธรรมสมบัติ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ด้วยหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเรา ที่ครูบาอาจารย์นำเราอยู่ตลอดเวลา ให้รวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทุกธรรม เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้สำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป